ดึงให้นะ ลูกค้าจะได้เห็นขาชัดๆนะคะ เปิดไวมาก อันนี้ เปิดมามาเอาใจเลยนะคะ ลูกค้า บอกให้เปิดก็เปิด กางเกงสแล็กหญิงญี่ปุ่นนะคะ
นี่นะจ๊ะ นะจ๊ะ อ้วนเออ
เฮ้ย ฮัลโหล ลูกค้าขามาแล้วจ้า
ไม่หายไม่หาย
ชัดไหม หาไมค์มาให้
สเล็กมาแล้วนะจ๊ะ
อันนี้นอกเหนือ อ่ะ นอกเหนือรายการเลย
สิพาโค
สแล็กหญิงญี่ปุ่นป้ายวิวค่ะ
จัดให้
ลูกค้าถามหามาก็จัดให้
นี่
เป็นทรงเอวสูงนะคะ ลูกค้าทำงานได้ เที่ยวได้ค่ะ มีเชือกด้วยตัวนี้ หนูไปไวแล้วนะคะ ด้านหลังกำลังขึ้นของกันแล้วนะพี่นะ ใครอยากส่งวันนี้ทันก็
ใช่
เอฟ เอาไปเลยนะ หนูห่อให้เลยนะคะ หนูจะไปไว เพราะว่าสแล็กเนี่ยเปิดบ่อยมาก นี่เพิ่งจะเปิดประมาณสองวัน
อีกคนนึงให้ก็
สองวันสามวันที่แล้วเองมั้งพี่ สองสามวันที่แล้วเองนะคะเพิ่งจะเปิดไป
โอ้ยคาโก้สวยมาก สาม
น้องรวมผ้านะคะลูกค้า
สวยมากดู
จี ยูนิโคเยอะเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้า นี่ ตรงเอวสูงนะคะ เวลาหนูทาบหนูเผื่อเอวอย่างนี้ เวลาใส่จะพอดีนะคะ เวลาใส่ขาจะพอดีนะคะ แต่ว่าหนูวางเผื่อไปแบบโอเวอร์นิดนึง
สวยมาก
เห็นไหมเอ่ย
เปิดอะไรไม่เอาเป้าเหรอ
อุ๊ย เดลเบลอะไรไม่รู้ว่า
ไม่เอาเป้า
ไวนิดนึงพี่วันนี้แบบโลกทั้งโลกทั้งลนเลยของจริงเฮ้ย วันนี้ตัวเล็กยกของชายเดียวเหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยววันหน้าผมมา
สวย cutting ดีค่ะ มีทั้งทรงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ทรง ทรงขา skinny นะคะ ลูกค้า กับทรงแบบ กระบอกใหญ่เนาะ แล้วแต่ อันนี้เหมือนที่หนูวันก่อนหนูก็ใส่มากางเกงสแล็กนี่ Uniqlo นะคะ ลูกค้า เป็นทรง skinny น้องเขาแบรนด์เยอะนะคะ เอวสูง
สี่อ่ะ
เอวสูงหมด
เอ๊ยยังไม่โชว์
สีม่วงสวยมาก
ยังไม่โชว์อ่ะ
หนูกางขาให้พี่ดูทรงนะคะ จะได้เห็นความกว้างของกระบอกขานะคะ
สวยมาก
ใดๆคือเขาชอบทำ smock เอวนะ หนูพยายามจะมากางให้ดู
เนี่ยดูดิสวยมาก
ทรงสวยค่ะพี่ สีม่วงไปแล้วเหรอ สีม่วงลูกลูกค้าสีม่วงเมื่อกี้น่ารักมาก
ไปไว
ไปไวให้นี่เนาะ ไปไวๆเลยนะพี่จ๋า
ไปไวมาไว
ไวจริงๆ
น้องแบบอยู่คนเดียวด้วยสงสาร
เฮ้ นี่นี่อีกแล้ว
เอาเอากี้มาวางตรงนี้ เดี๋ยวพนักจะเอากี้ เอาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวให้อ้วนกดให้
อุ้ย เรียกหนูไอ้อ้วน
ไว้ตรงนี้นะคะ
อุ้ย เรียกไอ้อ้วนน่ะแรงอ่ะ ลูกค้า
ไอ้อ้วนเนี่ย
น้องเป็นขายาวนะ
หยอกหยอกหยอก ไม่หยอกแล้ว
อ่าพูดความจริง
เพื่อนกันจริง
เออ สีดำคือสีที่ขายดีพี่จ๋า
เนี่ยสวยมากดู
เวลาพี่เอาไปอ่ะสีดำออกก่อนแน่นอนมาเกน ภาษาญี่ปุ่น อย่าง ภาษาญี่ปุ่นนะลูกค้า เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเขาสม็อก
เดี๋ยวเออเดี๋ยวไอ้คนข้างบนบอกว่าอ้าวอ้วนแต่เธอฉันอ้วนเหมือนกัน นู่น
สีชมพูน่ารักมากลูกค้าหวาน หวานมากชมพูแบบชมพู ของจริงจะสีเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ
ใช่สีเข้มมากสวยด้วย
ลูกค้ารับรีวิวบอกนะหนูเปิดให้แล้วตามสั่งเลย เปิดให้ตามสั่งเลยเดี๋ยววันหลังหนูเปิด
เอาเปิดให้ตามสร้างไฮเลย
ลูกค้าหายลูกค้าบอกเมื่อกี้รอนานไปหน่อยแล้วมั้ง
เมื่อกี้มันธุระเยอะมาก
ลูกค้าหายไปไหนแล้วไม่รู้ นี่จียูค่ะ
วุ่นวาย วุ่นวายมากกว่าจะได้ดู
กี้วุ่นวายนิดนึงลูกค้า
โอ้ยพี่ใครจะกล้าใส่เนี่ย
อุ้ย
ลุก
อันนี้แบบชุดเฉพาะกิจหรือเปล่า
สวยมาก
ไปไวแล้วนะพี่นะสแล็กเนี่ยคือเหมือนกันหมดทุกลูกพี่ทรงสวยเหมือนเนี้ย เป็นทรงสูงแบบสวยเหมือนกันเนี่ยหนูใส่กางเกงเอวสูงใช่ปะแต่หนูวางเผื่อด้วยนะเวลาใส่ก็จะขาพอดีบางตัวนะขามันย่นนะลูกค้าต้องไปรีดอีกนะ
สวยมากด้วย
ป้ายพวงใดๆคือป้ายแบรนด์อะไรมั่งก็ไม่รู้ลูกค้า ความพวง
แบรนด์อะไรไม่รู้แต่สวยมากอ่านไม่ออก
เอาเอาเอาสีแขวนแล้วกันลูกค้าเนาะ ดูความสีลูกค้าชอบสี
แฟนซีไปเลย
แต่ว่าสีที่ขายดีคือสีดำ
ใช่สวยส้ม
สแล็กอีกนะลูกค้า ทำงานได้เที่ยวได้จ้ะไปยังไหวแบรนด์เยอะ จี ยู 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 เยอะเหมือนเดิมเลย นะลูกค้านะ หนูจะไปไวอย่างไว เขียนว่าอะไรไม่รู้เห็นเหมือน จี ยู เลย เหมือนจะ จี ยู เปล่าไม่รู้นะลูกค้านะ ทำงานนะลูกค้าส่งทำงาน
สวยนะ เนี่ย สีแบบสดๆเลย
นี่ไซส์ใหญ่ก็มีเห็นไหม ไซส์ใหญ่ค่ะตรงไหม โอ้ย
มันทะลุ
รีบไปไหนวะเนี่ย เอิร์ธ
ลมอย่างเดียวเลย
อยากให้ทันส่ง อยากให้ทันส่งพี่จ๋า อยากดูงานไหนพิมพ์มา วันนี้ไม่ทันพรุ่งนี้เปิดให้ต่อเอิร์ธน่ารักมากลูกค้า
ยูนิโคโอ้ยแบรนด์เยอะผมไม่ได้ดู
หนูใส่เนี่ยหนูวางอ่ะมันเหมือนเอวลอยเดี๋ยวจะใส่จริงให้ดูลูกค้า นี่คือตัวเดียวกันเวลาหนูวางหนูก็จะอย่างนี้ใช่ไหมแต่หนูใส่จริงก็จะอีกอย่าง ใส่เผื่อนะ โหไซส์มันใหญ่ไปนิดนึง
เนี่ย ยูนิโค
ไม่ดูไซส์เลย
สีฟ้า
หยิบถูกตัวด้วยนะ
เออ นี่เห็นไหม แต่ตัวมันใหญ่
รวมเชีย
แม่ตัวมันเหลือเยอะเลย คือจะให้ดูขาลูกค้าใส่แล้วจริงๆแล้วคือพอดีแต่หนูว่าหยิบตัวใหญ่มานิดนึง
นี่ยูนิโค
นะคือจะให้ดูขาแหละค่ะลูกค้า
นี่
เพราะว่าเวลาใส่จริงเนี่ยมันห่อกางเกงตัวเล็กโอ้ย
สวยมาก
ไอความร้อนรนใดๆคืออยากให้ทันลูกค้าขึ้นของแล้ว ใครเอาลูกรีวิวบอกมาเด้อนี่ถอดได้เลยนะ
แขวนน้ำด้วย
เออเออไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีนะพี่นะ หนูเป็นโค้ช
ข่าวรุนเลย
ไม่สรุปตาราง
จี ยู Uniqlo เยอะอยู่แล้วแม่ก็บอกใหญ่แบบนี้ก็มีก็บอกทรง skinny ก็มี
จี ยู
จี ยู Uniqlo คือเยอะใดๆคือสีดำขายดีสุด เชื่อหนูหมูอยู่ในอวย
มันต้องค่อยเล่นดำ
นะ ลูกค้าชอบสีดำ
อาดิดาสป่ะนี่นะ
หนูโยนดำทิ้งไปก่อนนะพี่เพราะว่าแขวนดำแล้วมันดูไม่รู้เรื่อง
ได้เดี๋ยวว่า
ญี่ปุ่นมันจะประมาณนี้แหละลูกค้าสีอะ
ซีอาร์ แอล นี่
ซี อาร์ แอล แบรนด์ค่ะ อ่ะลูก
สีดำด้วยสวยด้วย
สีดำ
แม่สีดำไม่ให้ด้วยนะ
สีดำหลายตัวละ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เอล Smock เหมือนกัน
สีดำสวยมาก เล็งมือ
นี่ขนาดไซส์เล็กนะเนี่ยลูก
ตัวเทียลูกค้าเล็งมือหน่อย
อ๋อเร่งเลยนะ ลูกค้าลูกค้าให้เปิดลูกค้าหายไปแล้วลูกค้าไม่รอหนูแล้ว
เนี่ย Uniqlo
เห็นไหมแป๊บเดียวเอง
Uniqlo สวยมาก Uniqlo
อืม
สวยมากไอ้ปลายนี่หายากกันเนี่ย
ป้ายอะไรคะอ่าป้ายวินเทจค่ะ
หายากนะ ส่วนมากมีแต่ปลายแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายที่เป็นแบบแผ่น
ธรรมธรรมดา
ลูกค้า เป็นป้ายเหมือน วินเทจนิดนึงน่ารัก เอวสูงปี๊ดลูกค้านี่ อันนี้ข้างหลังเหรออันนี้ข้างหน้านี่ข้างหลัง สีน้ำทะเลนะลูกค้า เอาเอาเอาสีอะ
ไม่แขวนด้วย
เอองงไปหมดแล้วเนี่ยใครเร่งพี่วะ
อะไรคือจะต้อง รีบขึ้นคลอง
กลัวส่งไม่ทันอ่ะลูกค้าจริงๆหนู โหดำเต็มราว
ดำเยอะ ดำมาขายดี
ดำใส่ไปเที่ยวยังได้เลย
สีดำ มีขาย ใช่ส่วนใหญ่ลูกค้าใส่ไปเที่ยวกันนะ
เนี่ยนี่เขาใส่ไปเที่ยว
ดำไม่สวย เดี๋ยวขึ้นมาสิ
นี่ซีไอ้กะปิ เขาเรียกอะไรนะที่มันคุดกะปิ
นี่แหละ สีแบบนี่ลูกค้าตัวนี้ไซส์ใหญ่เห็นปะ
เนี่ย Uniqlo
สวยนะลูกค้าถ้าไซส์ใหญ่
Uniqlo
อันนี้ประมาณไซส์โห กระโปรงใหญ่นะตัวนี้ สามเก้า
วางเขาด้วย
ใหญ่ใหญ่ลงเข้า
คอยวางใหญ่เอา
เห็นไหมใครบอกว่าญี่ปุ่นมีแต่เล็กใหญ่ก็มี
เพราะไม่ต้องแฟนแล้ว
นี่หนูจะไปไวแล้วนะขี้เกียจดูแล้วนะ ขี้เกียจดูแงะแบรนด์แล้วนะ
สวยมาก
ขี้เกียจแงะแบรนด์แล้ว ความ smock เอว cutting สวย
น้องไม้ระวังหน้ามืดนะหันไปหันมา
อย่างไวตอนนี้
เธอระวังหน้ามืดหันไปหันมา
หันมาทีนึงหนูนอนอยู่ที่พื้น
หน้า หน้ามืด
เห็นไหมอ้าว สามพันสามค่ะพี่ตัวรีวิวเห็นแล้วหนูลืมดู เพราะหนูเร่งมือข้างหลังเขาขึ้นของมันอยู่เดี๋ยวจะหาว่าไงจำต้องเร่งจริงๆพี่หนูขอโทษทีหนูเร่งมือเพราะว่าหนูจำเป็นนะนี่ เขาขึ้นของมาแล้วกลัวไม่ทันส่งนะหนูเลยเร่งมือพี่เอาหนูหนูรีบเปิดเปิดแล้วก็ขึ้นของให้พี่เลยนะคะพี่ทักแอดมินไปเลยถ้าถ้าเอาตัวรีวิวเนาะเดี๋ยวหนูจะเร่งมือให้นะคะ
กลัวไม่ทัน
กลัวไม่ทันส่ง ไม่อยากให้ใครค้างเลย ไม่อยากให้ค้างใครสักคน ไม่เห็นขาอีก
ดูคนนี้ไม่ได้
ตั้งกล้องอะไรวะเนี่ย ลนไปหมดแล้วนี่ โอ้โหด้านขาให้นิดนึงนะพี่ได้เห็นขาชัดๆขอโทษนะคะ ป้า ขออภัยนะคะวันนี้เลื่อนกล้องบ่อยมาก
สวยๆทั้งนั้นเลย
มันจะมีทั้งทรงกระบอกนะคะแล้วก็ทรงแบบ skinny แบบขาเล็กเนาะ
เอวสมอก
ย้อนดูรีวิวหลังๆได้ค่ะพี่ มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กให้เล่นเหมือนกันใดๆคือเขาจะชอบ
นี่ใส่ใหญ่
ทำแบบ เอว smock ไม่ว่าจะเป็น smock ข้าง smock หลังนะคะเขาจะทำให้ เขาจะทำให้นะคะ
เฮ้ยแบรนด์อะไรอะพี่
ไม่รู้ละโอ๊ยมิซูโน่ มิซูโน่ค่ะลูกค้าดูได้เลย แบรนด์มิซูโน่ใช่
ใช่ครับพี่
มิซูโน่แบรนด์ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
สวยมาก
เอาบอกตรงๆรู้แค่รู้เท่าที่รู้จัก หลายหลายอย่างไม่รู้จักก็มีพี่
ถ้าอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
หลายหลายอย่างไม่รู้จักก็มี ว้ายเห็นไหมดูความรีบ
เงี้ย เดี๋ยวติดตา
ดูความรีบ
ไม่รู้ใช่
แม่ดูเอา รับส่งทันก็ส่งได้เลยนะคะพี่นะขึ้นของไปกับคันนี้ที่หนูแพนกล้องให้ดูได้เลยนะคะ
รีบแอปเลยนะฮะ เดี๋ยวทันนะฮะ
พยายามจะเอาสี
แอปช้าก็ช้าส่งช้านะฮะ
สีอื่นๆส่งให้เพราะว่าสีดำเยอะแล้วเต็มราวแล้วนะหนูไปไวแล้วนะ ไปไวแล้วนะ
แอปช้าส่งช้าแอปเร็วส่งเร็วครับผม
ไปไวแล้ว อ่านไปแล้วค่ะลูกค้าถามเห็นเม้นไหมล่าสุด
เมื่อกี้แบรนด์อะไรนะเมื่อกี้แบรนด์หนึ่ง
ไม่รู้อ่านไม่ออกให้ลูกค้าดูก่อน
โน ไปผ่าน
พี่สีดำดูยากนิดนึงนะเวลาหนูโชว์หนูกลัวพี่ไม่เห็นอะไรเห็นปะเห็นแต่ทรงหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่สวย
แต่ความญี่ปุ่นเนอะสแล็กจริงๆ เหมือนเหมือนกันทุกกระสอบเนาะประมาณเดียวกันนะคะ
นี่ สวยมาก
สีดำเยอะแล้วอ่ะโยน
แขวนหมดแล้วนะ
ไม้แขวนหมดแล้วไม่เป็นไรแค่ไหนแค่นั้นแหละไม้แขวนหมดแล้วนะพี่
สวยๆเยอะเลย
พี่ต้องเดี๋ยว AirDrop เครื่องนี้ก่อน
ได้ครับ สวย
เราขึ้นหมดใช่ปะ
หมดนะ หมด
ไปไวยังไว ค่ะตัวนี้สีเทา มีไซส์ใหญ่เห็นไหม
เนี่ยยูนิโค
บังบัง อุ๊บ โทษทีนะคะวันนี้โดนผิดทางไปหน่อย
สวยมาก นี่ป้ายอย่างนี้ก็หายากนะ
ป้ายอะไร อ่า คือ Uniqlo จี ยู อ่ะมันมันมีอยู่ในกระสอบลูกค้า เพียงแต่ว่าบางทีแบบมันออกป้ายอย่างอื่นมากแต่อย่างเงี้ยป้ายอย่างเงี้ยเราเจอบ่อยแล้วเนาะ ป้ายพวกอย่างเงี้ยเราเจอกันบ่อยเนาะ แล้วก็แบรนด์ที่เห็นอีกประจำก็จะเป็นพวกแบบ
โอ้เขาเรียกป้ายวินเทจใช่ป่ะพี่
เอช แอนด์ เอ็ม Zara อะไรอย่างเงี้ยซึ่งลูกค้าไปลุ้นเอาอีกทีเนาะ
เนี่ยถ้าป้ายอย่างเงี้ยเจอบ่อย
เวลาใส่จริงๆอ่ะมันคือมันพอดีขานะลูกค้า
เนี่ยป้ายอย่างเงี้ยเจอบ่อย
ป้ายใช่ ไม่เอาแล้วยำหมดแล้วใช่ไหมหนูหมดแล้วเนาะ
นี่สวยมาก นี่ก็สวย
มันก็จะออกประมาณนี้ลูกค้า จี ยู Uniqlo อยู่แค่นี้แหละค่ะ ที่มันออกประจำประจำอ่ะเนาะที่ต้องมีติดทุกกระสอบแหละ Zara นี่ก็ Zara basic
เนี่ยสวยๆเลย
ทำไมอ่ะ เนี่ยลูกค้าแบรนด์ออกประมาณเนี้ย Zara Zara Uniqlo เออ จี ยู เนาะมีอยู่แค่นี้
ได้
อ่ะ
มีหมดเลย
ไม้แขวนเต็มราวใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ
ได้ประมาณกี่ตัว
จบที่จบที่ Zara ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวขอป้ายครับลูกสาว ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตัวนะคะกระสอบนี้ไม่ได้นับนะพี่นะลูกค้านับในไลฟ์ได้เลยได้เห็นทุกตัวโชว์ทุกตัวได้เห็นทุกตัวนะคะอันนี้หนูจัดสีไว้ให้
ไปดูอะไร ไม่เป็นไรไปดูกัน เออ
ให้น้องๆจัดสีไว้ให้นะคะใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเร่งเร่งจริงๆพี่หนูรีบขึ้นของโอเคขอบคุณค่ะ